โจทย์ข่อยมาแล้ว มาแม่มาแม่ไปสิแกล้งให้เบิดทุกคันเลยมื้อนี้ เล่นไกลเว้ยเล่นซ่า เดี๋ยวเดี๋ยว แกล้งรถคันพญายเลาะกัน มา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  มวนเนี่ยถือควายแกล้งเบิดละ <laughs> เฮ็ดงานอย่าไปเครียดพี่น้องเครียดหลายเดี๋ยวเป็นบ้า <laughs> ใส่ไปอ้าวนี่ เดี๋ยวถือควายทุกคันแหละ ถือเถ้าแก่แต่งทุกคันแหละบ่ต้องห่วงเลย แน่แน่แน่แกงถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่ ถอยมานี่ถอยมานี่ <laughs> เบิ่งที่เฮ็ดจังไดเอา <laughs> แกงทุกคันอ่ะพี่น้องแกงทุกคันอ่ะแค่นั้นแหละขับรถเถ้าแก่แต่งเนี่ย ไปแล้วมันไปแล้วเบิ่งมันจะไปใส่ของมันเนาะ <laughs> เดี๋ยวบอกดิเขาโคมาสุ โอ้ โอ้ยขับรถขับรถลูกน้องแต่งมันนะ <laughs> อ้าว เบิ่ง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 สิปล่อยพร้อมกันเลยบัดนี้ เอาไม่เอา <laughs> นี่นี่นี่เขาของลูกน้องแต่งพี่น้องโอ้ยกระใส่เขาก้อนใหญ่โพดหลิวเอ้ย โอ้ไปโคแกงเลยมือมือไปได้เฮ็ดหยังแกงแต่รถหกล้อพี่น้อง เออเอาเบิ่งอาจารย์หลิวแล้วจะใส่ได้ปะเนี่ยเบิ่ง โอ้ใส่ซีไว้ใส่ซีไว้อาจารย์หลิว ฉายาอาจารย์หลิวลักไก่ <laughs> โอ้ เอาแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายครับ